สวัสดี นะครับผู้ที่ใฝ่หาความรู้อยากดีดพิณเป็นสุภูสุคนครับมื้อนี้ผม นะครับสิมา เซตอัพพิณก่อนส่งนะครับอันนี้สายมันสูงอยู่นะครับกับวิธีการสิเฮ็ดให้สายต่ำอันดับแรกนะครับผมสิเอาย่องหนาลงก่อนนะครับโดยการ นะผมจะมีอุปกรณ์ของผมนะเป็นตัวบากปาดร่องนะปาดร่องให้มัน ลงไปนะปาดร่องให้มันลงต่ำๆนะครับเนาะ นี่อุปกรณ์ของเขานะครับเฉพาะ เฉพาะทางของเขาว่าจะไปนะครับ เพื่อที่ว่าจะให้อ่าร่องพิณมันลงลึกนะครับ จะให้มันลงไปนะครับ อันนี้มันยังสูงอยู่นะครับ ต้องทำการ ปาดร่องนะครับปาดร่องให้มันลงลึกๆ เป็นตะไบตะไบปาดร่องเฟสโดยเฉพาะนะครับที่ผมใส่อยู่นี่นะครับ มันก็สิปาดเบื้องแล้วก็สิเทียบความสูงว่ามันอ่า ว่าความสูงมันได้ตามที่เราต้องการหรือยังนะครับ มันก็ยังสูงอยู่ขั้นตอนนี้เขาจิเขาจิฟ้าวบ่ได้เด้ต้องค่อยๆเฮ็ดนะเพราะอ่าบ่ซั่นมันสิพังมันสิเสียหายเกิดความเสียหายขึ้นกับพิณนะครับ เพราะว่ามันละเอียด อ่าย่องตัวนี้ที่เป็น นะครับย่องไม้พยุงอย่างดีพุ่นเด้ นะครับตัวที่ใส่อยู่เนี่ย เป็นย่องไม้พยุงครับ ย่องไม้พยุงอย่างดีนะครับ อืมวันนี้พอย่องอ่า ย่องหน้าเอาลงพอดีแล้วเขาจังสิไปแต่งย่องหลังที่หลังนะครับจังสิเอาย่องหลังลงที่หลังแล้วจังสิจูนหาจุดอ่า หาจุด harmonic ของของพิณนะครับ ว่าจุด harmonic ของเขาอยู่ใส่นะครับ ในแต่ละโตนะครับต้องต้องหาจุด harmonic ของเขาให้ได้ เดี๋ยวสิยาวยาวให้เบิ่งพร้อมนะครับ รู้สึกว่าผมเคยเฮ็ดคลิปอยู่ นะครับเฮ็ดคลิปเกี่ยวกับการจูนนี่แหละผมเคยเฮ็ดไว้อยู่นะครับ การตั้ง harmonic อันนี้เขาสิตั้งไปอ่าให้กะว่า ให้มันพอดีอ่า ผู้ที่ ตั้งนะครับ อันนี้เขาสิ บ่ได้ตั้งให้มันลงต่ำมากจนเกินไป นะครับ ถ้าต่ำมากเกินไปนะครับอ่า เที่ยเจ้าของอ่าพิณเพิ่นอยากเอาไปแต่งอีก มันสิแต่งบ่ได้นะเพราะต้องเพื่อเพื่อเจ้าของเพิ่นแต่งนำนะครับ บ่แม่นว่าเราสิเอาแต่ตามใจเจ้าของบ่แม่นนะครับ ต้องเพื่อเจ้าของเพิ่นไปปรับจักน้อยนึงนะครับ เพื่อให้เพิ่น ได้ ลองวิชา นะครับผมก็สิค่อยๆบากลงเทละล่อง นะครับ อันนี้สายสองสายสามแล้วแล้วยังสายหนึ่งนะครับตอนนี้เรือบากสายหนึ่ง มันก็ คือจังมันง่ายอยู่นะครับ แต่ว่า พูดถึงมันง่ายบ่ถ้าตามจริงผมก็ว่ามันก็บ่ง่ายดอก แต่ว่าถ้ามัน ใจเฮามัก ผมว่ามันก็น่าจะเฮ็ดได้นะนะครับ ถ้าใจเฮามักนี่ ผมว่าเฮ็ดได้ซุคนล่ะนะครับ แล้วมันก็สิมีอุปกรณ์เฉพาะด้านหรือว่าอุปกรณ์เฉพาะทาง นะครับ ของของแต่ละ แต่ละเครื่องนะครับ แต่ละ แต่ละชนิดนะครับ แต่ละชนิดที่เฮาสิสิปรับสิแต่งจังอันเนี้ยที่ผมใส่ มันเป็นตะไบแต่งร่องเฟสโดยเฉพาะ นะครับ ตะไบแต่งร่อง อ่าบ่แม่น เป็นตะไบแต่งอ่าร่องสายโดยเฉพาะนะครับที่ซื้อมาเนี่ย ตอนแรกว่ามันถึกๆนะครับ พออัน ถือเขาไปจ่ายเงินหน่อยก็เกือบพันเด้ <laughs> แพงอยู่นะครับ เกือบพันคือกันนะครับ วันนี้ได้แล้ว เอาซ้ำพอประมาณเฮาสิบ่เอาเอาเต็ม นะครับเฮาสิลองเบิ่งนะครับ โดยการอ่าวัด นะครับ นี่เห็นบ่ผมสิอ่า อ่า ผมสิเช็คเบิ่งก่อนว่ามันได้เสียงอ่าที่ต้องการบ่นะครับ แต่ละสาย ผมสิตั้งให้มันได้เสียงมีก่อน สมมติสายหนึ่งผมอยากได้เสียงมี นะครับผมสิเช็คจุด harmonic นะครับ โดยช่องที่เสียงมีสูงหรือช่องที่ มีสูงนี่แหละหนึ่งอันนี้สามสายสิบห้าเฟสหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดอยู่ช่องที่แปดนะครับ เช็ค harmonic มัน นะครับถ้ามันได้มีสูง อ่าตรงเป๊ะ บ่ขาดเคลื่อนนะครับเฮาก็บ่ต้องดึงย่องหน้าย่องหลัง แต่ถ้าเฮาบ่ทันได้มันจำเป็นมีความจำเป็นที่จะต้อง อ่าดึงย่องหน้าย่องหลังเพื่อที่ว่าสิให้ เสียงมันตรง เห็นไหมครับ อืมเนี่ยครับ ต่อครับพอสายหนึ่งได้แล้วนะครับเฮากับสิเข่งสายสองนะครับโดยผมผมเปิดเครื่องตั้งไปน้ำเด้เพื่อที่ว่าสิจูนหาอ่าจุด harmonic ของมันนะครับจูนหาจุด harmonic อันนี้สายสอง อ่าถ้ามันตรงแล้วเราก็จะบ่ จะบ่ปรับนะครับเราถ้ามันตรงแล้วเราสิบ่ปรับ เราสิเอาอ่าซ้ำที่เรา ตั้งได้เลยนะครับเราสิบ่ปรับเลย นะครับ เดี๋ยวถามมาเบิ่งกันนะครับต่อไปเราก็จูนสายสามนะครับสิจูนสายสาม นะครับ จูนสายสามนะครับ อ่ะต่อไปสายสามนะครับ เราก็หาจุด harmonic ของมันให้เรา ถ้ามันได้เราก็บ่ต้องอ่า บ่ต้องแบบว่าอ่า หมุน บ่ต้องบ่ต้องหมุนตึงบ่ต้องหมุนเดินหน้าถอยหลังนะครับของย่องอ่าย่องหลังของเฮานี่นะครับ ถ้ามันได้นะครับ อืมเดี๋ยวหาอ่า ไขควงหน่อยอยู่ใส่เนาะไขควงหน่อยนะครับ อ่าหกเหลี่ยมหน่อยครับ นี่หกเหลี่ยมหน่อยนะครับเฮาสิปรับสูงต่ำอีกได้ครับเฮาสิปรับสูงต่ำอีกนะครับโดยการเอ่อเนี่ย นะครับโดยเฮาสิ ไขทั้งหลังนะครับไขทั้งหลังเนี่ย นะครับเนี่ย เพื่อที่ว่าสิปรับสูงต่ำให้มันให้มันพอดีนะ ให้มันพอดีกับเอ่อ กับกับอ่าเฟสให้มันพอดีกับสายเฮาจะบ่เล่นแบบว่าสูงจนเกินไปหรือว่าต่ำจนเกินไปนะครับอันนี้เฮาก็ปรับเอา ผู้ใดมักสายสูง ปรับสูงสูงผู้ใดมักสายต่ำปรับต่ำต่ำ นะครับเห็นไหมครับ แล้วแต่คนมักนะครับมองนี้ปรับได้ตามใจชอบถามว่ามันเพี้ยนมันยังบ่โอ้ยมันบ่เพี้ยนหรอกครับนำโลด <laughs> นะครับ ปรับอันนี้ซื่อๆปรับสูงต่ำมันซื่อๆเพราะว่าเขาดึง เขาดึงหน้าหลังเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะเพี้ยนยากแล้วครับบาดนี้นะครับ อืมเดี๋ยวพอได้แล้วนะครับนี่ เห็นบ่ เขาปรับเรียบร้อยแล้วนะครับ เห็นบ่ครับนะครับ เห็นบ่เขาก็ลองได้แล้วนะครับอันนี้คือเสร็จเรียบร้อยแล้วพร้อมที่จะรีวิวแล้วก็ส่ง ใส่เอฟเฟกต์ยักหน่อยนะครับเนาะมวนๆ นะครับอ่าครูบาอาจารย์หรือว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาอาจจะเห็นว่าเอ้ามันเป็นก็พิณตัวน้อยก็ปกติอันนี้อาจารย์เพิ่นสั่งความยาวสเกลอ่าสิบเก้านิ้วครึ่งนะครับสิบเก้านิ้วครึ่งความยาวสเกลของมัน นะครับ เพิ่นมักตัวน้อยๆว่าซั่นเพิ่นว่า เนี่ยประมาณนี้นะครับเนาะผู้ใดอยากสั่งพิณนะครับเป็นพิณไฟฟ้าหรือว่าพิณโป่งพิณโป่งไฟฟ้าสามารถติดต่อสอบถามเบอร์โทรศัพท์หรือว่า ไอ ดี ไลน์ของผมก็ได้นะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะครับศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สอง สอง เจ็ด หนึ่ง เจ็ดครับยินดีให้คำแนะนำทุกๆท่านพบพ้อกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ